ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่ผาหมีนะครับ อืม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ จริงๆตั้งใจจะมากินกาแฟนะครับ คนนี้ครูโอนะครับ ครูโอบ้านอยู่บ้านดู่นะครับครับ อยู่ใกล้ๆสนามบินครับ แล้วก็ อ่าเป็นหัวหน้าหมวดเอกสังคมโรงเรียนบ้านสันทรายนะครับแม่สายครับ
บอกชื่อหมู่บ้านเฉย
ครับ ตอนนี้เพิ่งไปผ่าตัดมาครับ มือแขน แขนน่าจะใช้งานหนักไปหน่อยครับ ช่วงนี้น่าจะใช้แขนซ้ายฮะ
เพิ่มแสง ซ้ายว่างอยู่
แขนขวาใช้ไม่ค่อยได้ฮะช่วงนี้นะ
<laughs>
ก็ไปผ่าตัดมา สองสาม วันครับที่แล้วก็
เจ้าของหนักใช่ไหมสาเหตุที่
สาเหตุนี่ผมไม่แน่ใจครับ
ผ่า
แต่ปกติครูโอจะใช้แขนขวานะครับ เดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนไปใช้แขนซ้ายนะครับ ก็น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆครับ กว่าจะมาเป็นปกติได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นวิว
มาดูวิวแม่สายที่หมายผาหมีผาหมี
วิว อ่า วิวที่ผาหมีตอนยามค่ำคืนนะฮะ นี่ครับ
ปรับกลางคืนได้ไหม
ส่วนคนนี้อาจารย์กรนะครับ
ครับผม
คนนี้บ้านอยู่ อยู่ที่พะเยานะครับ แล้วก็ มีแฟนครับ อยู่ห้องตัวเองนะครับ
โอ้ รู้สึกว่าเริ่มเป็นละปรับโหมดกลางคืนภาพเริ่มสว่างแล้ว อุปกรณ์ฉายาลิสอุปกรณ์เลสซิ่งนะครับ ก็เมื่อก่อนก็ไม่ใช่ชื่อนี้นะเมื่อก่อนฉายาอุปกรณ์เก้านิ้วนะครับ พอดี พอดี
นิ้วหนึ่งโดนประตูหนีบ
เออ พอดีพิการนะครับเหลือเก้านิ้วก็เป็นฉายานะไม่ใช่อันนั้นเก้านิ้วนะครับ มาโรงเรียนนี้ใช้เก้านิ้วไม่ได้เดี๋ยวเด็กตกใจครับเพราะว่าโอ้โห
ก่อน ตอนเลสซิ่งมาจากไหนครับฉายา
ผมก็เลย ต้องตั้งฉายาใหม่เป็นครูกรเลสซิ่งนะครับก็เลยหาอะไรหาล้ออะไรมาตรงแต่ก็เลยก็เปลี่ยนชื่อจากเก้านิ้วเป็นเลสซิ่งนะครับ
น้องเลสซิ่ง
เดี๋ยวนี้ก็เป็น ก็กลายเป็นว่าเป็น อ่าเลสซิ่งก็เป็นผู้อ่าเก็บเงินด้วยนะครับเลสซิ่งอ่ะ <laughs> เก็บเงินนะครับเป็นหมวกกันน็อกนะครับไม่ใช่
เลสซิ่ง
อ่าคุณนนท์แนะนำหรือยัง
นะครับในยามค่ำคืนก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟครับ แล้วก็นี่จะเป็นเป็นบ้าน
ร้านปิดเรียบร้อย
ผมผมปรับโหมดกลางคืนมันก็ได้ประมาณนี้
เจ้าของนะฮะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับ
นะ
ก็
ผมทำไงนี่
อ่าร้านเปิดตั้งแต่แปด
หมดกลางคืน
โหมดกลางคืนข้างหลังมันปรับไม่ได้
โมงถึงหกโมงนะครับวันนี้เรามาเลย
ติด
ไอ้พวกนั้น
หกโมงแล้วนะฮะ
สักคลิปยังผมนะ
มันมีโหมดกลางคืนนี่ก็
ก็ได้แต่เห็นวิวมืดๆนะครับ
ไอโฟนสิบเอ็ดแล้วเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
วิวค่อนข้างสวยนะครับที่นี่เนาะ
หาข้างหลังเท่เลยเดี๋ยวผม
ก็
มีสาวไหม
โอ้โคตรเท่อะนนท์ดู
เอ่อมาผมถ่ายให้มาครับ
โคตรเจ๋งอะโหมดกลางคืนอะ
จ้ะ ทำไงมันจะเป็นโหมดกลางคืน
ผมตั้งค่าอัตโนมัติ